เอ้าสิถ่ายรูปนะว่าในแม่อยู่ใกล้ๆกันเลย
อะไรยังบ่ได้แล้วบ่นี่เอาไหมท่าน
ยังยัง
เอาตอน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาตอนอันควักกันก็บอก
อ้าวปะนางปะนางสิไปบ่ได้เลย
หมดก่อนมันตั้งอันน่ะมันตั้ง
ขวดกันไป
เออมันบ่มันจะปวดมันละเอียดโพด
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะ มาดินปะนางพี่น้องมาเบิ่งว่าทางป้าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะของน้ำเพิ่นนี่ <laughs> มื้อนี้บรรยากาศแดดน้องว่านี่บดเนาะเหมาะสมกับย่อเสา <laughs> มื้อนี้ก็แบบแดดคักอีหลีมื้อนี้พี่น้อยมาแล้วก็แวะมาดินปะนางเพิ่นมื้อนี้โดย เดี๋ยวสิเข้าไปทางปะนางเลยเนาะโดยพี่น้องเลยเนาะ
เฮ็ดเองดอก
โอ้ เฮ็ดเองเลยบ่อ่ะสบายดี
สบายดี
ป้าอย่างนี้เราสิเฮ็ดเองเลยกินนี่เฮ็ดหยังนะ
หืมเทเอ็นนั่นแหละ
สูบน้ำปะนางสูบน้ำอืมใสคักอหลีเนาะอันนี้
อันนั้นนั่นนั่นแม่
น้ำน้ำในกอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอง
บอกแล้วมือมือจับก็ห่างละ
ฮะ
มือจับก็ห่างละ
มือมือจับห้างแล้ว
อืม
อ๋อเป็นยังไงปะนางมันคือห้าง
เอามันหน่อยเนาะ มันหลับน้ำหนักบ่ได้เนาะ
อืม มันมันฮักหรือบ่บัดนี้เบิ่งดูนะ
หืม
มันฮักบ่
ก็มันหักก็มือจับ
อืม
นี่ เอาอันนี้ใส่นี่ก็มือจับคะแนนไม่เฮซิมันก็มันก็บ่ได้
บัดนี้ มึง พี่น้องเอ้ยเนาะฮักลงซ้ำบัดนี้อืม
นี่ก็ต้องเห็นไปสิสียาวๆสิ
มันมันอ่อนโพดบ่หรือว่าจังใดเนาะ
มันอ่อนบัดมันลังเกิดถือเท้ากะ
อืม โดย
มันมันมันสั่นแน่อันนี้นะมันมันบดมันบ่เต็มกำค่ะแม่
โดย กอกมันฮักพี่น้องไอ้เบิ่งนี่อืมเราก็เลย
บ่เต็มกำหนักแค่นี้
มันมันน้อย
แม่น
ก็เลยเอาไม้สอดใส่บัดนี้
สดใจ
กระสูบได้อยู่ติ
ได้เป็นหยังบ่ได้ แต่ว่าตั้งแต่เด็กน้อยอะดื้อเขาเอาไปเลยนี่
เอาไปแล้วก็แล้วเนาะ
นั่นแหละ ยังมากระเบือติ
โอ้ยเอา
มากระเบือก่อน
สบายดีเด้อดวง
สบายดี
เตะเตะกับเต้าไม้ก็ห้องมันดังๆนึ
โอ้ได้พอปะมันเล็กมันเพนสิแกงหน่อไม้
ได้แล้วติ
กินแกงหน่อไม้น้ำกันได้อละติแกงหน่อไม้ทง
น้ำไม่น้ำไม่ทก
เอาไม้ทงเอาเห็ดพี่กายนี่เด้
กินแต่น้ำไม่สดเลยเนาะ
อืมบุมีหมูใส่เนาะดวง
หมูบ่
แม่
มีแล้วอยู่เฮือนเท่านะไปเอาเลย
ฮะ จะเลี้ยงไว้
เขาเลี้ยงไว้ หมูน้อย อืมเอาอันนี้อิหยังสับปะนางคืออันนี้ใส่ใส่ไม้อันนี้นะ
หึ โอ้กระเจ้าบ่ให้มันติงอันนี้ค่ะ
บ่
เขาก็เคียนหัวมันไว้
อืม
เพราะว่าลังเถื่อเด็กน้อยมายังเขาปอนใหม่ลงเด้ถ้าเห็นไปชีมันโอเคแล้ว
อืมโดยอืม
เซเอ็นได้ไหม
เทเอ็นเทเอ็นนั่นบ่
เซเอ็นก่อ
น้ำเย็นเย็นพี่น้องใสพร้อม
อืม
มันออกคักๆเนาะอันนี้
หักและผู้ป้าถูกนี่ที่มันเมื่อย
พอแล้วเต็มเลย สูบยังคักแน่แท้
หาหาสางเพิ่นเด้โอ้หาสางเพิ่นมาอัน
อืม
จับระดับให้
ให้เพิ่นเฮ็ด
ลูกชายก็เฮ็ดบ่เป็น
อืมอ๋อเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเนาะ
อืม
อืมโดยพอแล้วปะนางไปพูปะเต็มเลยสูบไปซะ
ไปแล้ว
หิวหิวโอ้ยตำตลอดอันก่อนออกมาอัน
เมื่อย ตำเนาะ
ค่อยๆ
ตำตอปอบ่เป็นหยังดอก
กรุ๊บก็ได้กรุ๊บงามซ้ำเนาะปะนางเนาะ
บุบเบอรี่ด้วย
พามาเบิ่งห้องน้ำปะนางก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะอือฮึชายก็มาแล้ว สบายดีได้หลอด
บ่แล้วแต่เงาไปนั่นหรอกไหน
ใส่ย่าไปนั่นเลย
แล้วก็ก่อขึ้น
สบายดีเด้อปะบนเด้อ
ก่อขึ้นแล้วก็นั่งเลยไปของเจ้าซื้อมานี่โอ้โทษนะทาง
เอ้า
ใช่
สบายด
โดย
ี ป้าสิเทพืชสวัสดิ์ปะนาง
บ่เฮ็ดเป็นบ่เจ้ากะ
อำบ่เป็นก็เห็ดล่องเบิ่งนี่แล้ว
อืม
สั่งจะเป็นเนาะ
กับ กับลุงชูนกับบ่าวหลอดนี่แหละเห็ดซอยเพิ่น
โดย ช่วยกันเนาะ
ซอยกัน
แม่ไปแน่มาเนี่ยเด้อเฮ้ยมีของดีเสียอยู่เด้อ
ทรายถมแล้ว
อืมเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวเห็นตะปูไปนี่เนี่ยทงตะปู
ปะนางเอาถ่านลงไปแล้ว
อู้ตัวหิวมาแต่พุ่นเด้
บ่แม่นทงเงินเด้ทงตะปอเด้
เพิ่น เห็ด เห็ดตัวนี้ก่อนจังเห็ดมันตัวนั้น
มาเบิ่งถ่าน
มันแล้วแล้วตัวนั้น
แล้วบ่
แล้วแล้วตัวนั้นมีแต่เอาพ้ามันใส่ แล้วก็เอาอัน
แบบนี้นะปะ
หัวสวมมาใส่แล้วก็
คือต่างก็ได้ไปนั่งได้ไหม
บ่หลอดเห็นไผเห็นไหนก็เจ้าเบิ่งแน่คือมาตั้งทง
บ่ได้บ่ได้ทมว่านางมันนี่
ที่ก่อขึ้น แล้วก็เฮ็ดกัดบันได
เฮ็ดช่วยกันเนาะ
บาลอดประเทศกันคได้ขึ้นได้
อ่า
มันสูงเนาะ
ได้ขึ้น
ได้ขึ้น
ท่อท่อใหญ่ซ้ำ
อาชบไว้ซื่อืๆอาชบไว้บ่อยากให้ปูนนะคะวูบัดเฮาสิอันตั้งหัววิดแล้วพะเยาะอ๋อบัดนี้งานเด็ก
อ ม อืม
ๆบ่แม่นหยังดอก
บ่เห็นมันนั่นละมันนี่เห็นมันได้คืนคือบ่หลอดว่าล่ะ
ได้สากเอานี่มันได้สากของน้อยได้
เด้สั่งหน่อย
ห้องน้ำ
มายังสากเดียวนะ
จากกระเบือสู้รบเนี่ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยลูกบลินบลินอันไหนนน
อืม
ไม่ได้เอาไม้ค้ำเอา
เออระวังล้มใส่ได้
ปะนางยืนเบิ่ง
ไปเอาอีกอันนั้นตัวน่ะมาใส่นี่ให้
ตัวใดเอ๊ะ
แผ่นตอกจ้ะเอาไปเอาอีกแผ่นหนึ่ง
อันโต๊ะขออามานี่บ่ได้บ่
มันสั่นสั่นโพดเอาใส่เบิ้งมันสั่น
หึ
ระบางเถอะ
นะมันก็พอดีอยู่นะพี่แม่เอ้ย
คุณนี่ค่ะใส่
ได้ได้บ่
แล้วก่อนดินได้พอพ่อบอกให้มันไหลลง
เออใส่มันเลยเสามาหน่อยหนึ่งก็ได้
อะ
เออ
ตัวนี้ได้ตัวนี้พอดีบอก
เออให้มันกะ
เออพอดีตัวนี้
ให้มันอยู่ในกลางเสาก็ได้
เอาเอาตัวนั้น อ่าเออเอาลงลงก็ได้เออ
โอเคตัวนั้นแหละ เยี่ยม
เดี๋ยวน้องกันหน่อยใจ
หาหาแนวเต็งลง
เออ
เพิ่นซอยกันเฮ็ดพี่น้อยเนาะ
ถ้ามาหินมาลง อ้าวเอา
ห้องน้ำปะนางเพราะว่าลูกชายเราก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะอืม
เจ้าอะก็เอาคาตีมาแล้วบลอดเต้าไป
สองสอบพอบ่พอทีละสอบกันเนาะหาเส้นบ่
สูงหลายเด้
เพียงแป้นเนื้อเนาะสองสอบพอบ่
บ่แล้ว
ใส่สองก่อนเออก็สมสองก่อน
ครับครับผสมทีละสอบพอ
บ่สมบาทเดียวเลยสองสอง
บาทเดียวบ่
มันเลือกเอาไปใส่ตัวนั้นเนาะ
เอาบ่ได้บ่ได้ย่านเรือนะ
ยันมันบ่พอ
ไปไป
เอ้าสิถ่ายรูปเนาะในแม่อยู่ใกล้ๆกันเลย
อะไรยังบ่ได้แล้วบ่นี่เอาไหมท่าน
ยังยัง
เอาตอน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาตอนอันควักกันก็บอก
อ้าวปะนางปะนางสิไปบ่ได้เลยเอาเอาอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่ง
เอาลายหูได้บัดโอ้ยล้อมใช้ใกล้ๆยา
สิกอยปูนเนาะ ปะนางเราไปเอายังปะนาง
ไปยืมหล่อบ่
อ๋อ
ยืมหล่อจากสุหินแน่
พี่น้อง เทคานบ่แม่นบ่
เทพื้น
เทพื้น
พื้นกับคานเทพร้อมกัน
อ้าวก็บ่ อ๋อเทพร้อมกันเลยโดย
บ่มีของหวานมีแต่ของกินที่หมูก็บ่เอามาขายว่าสิแกง
นางเพิ่นเอาอันนี้มาปลูกงามพี่น้องเนาะ
แล้วมันเบิดแล้ว
ต้นมะฮุ่งบ่อันนี้
ที่หมูดิบ
ของผมมีบ่ของ
เออ
อาจจะขาย
ผมบ่มีของหวาน
โอ้เพิ่นใส่อันนี้มานำเอามาปลูก
จะหายังอีพอแคนจะถามก่อนเด้อจะถามคอยจะหาหยังคอยสิหาให้
เบิดเลยไอ้ นั่นผสมพักต้มหมูซุปไม้ลาบหมูต้มเค็ม
บ่กินเลยสิกินแกงหน่อไม้ เอา
กินของหวานนะ
อาจารย์ก็ว่าคือเฮาจะได้จับจะได้นี่
เฮ้ยมื้อนี้เจ้าบ่ได้อันนั้นบ่ซะบ่ได้ย่อเสาบ่
ฮะ บอวันที่เสาหาคุณ
โอ้โดน
มาซอยปะนางก่อน
ยังโดนแท้
เดี๋ยวนี้ก่อน
มันจันทร์พี่
หามื้องามยามดีบ่
เจ้าก็อันเจ้าก็มาเด้อน้องละตีเด้อ
แม่น
อืมฮอดมื้อมันก่อน
ส่วนแม่เฒ่าจะมาพร้อมเด้อ
ซอยกัน
อืม
มากินลาบหมูนะลาบหมูคือกัน
ลาบ ลาบหมู
โดย
มาซอยกัน
กินลาบจังได้มีลาบมีโซ่
อืม คือกันกับยอเสาเฮือนผู้วงแหล้วเนาะ
นี่
โดย
ยังโดนอยู่แล้วสะเนาะอันนี้
มัดไว้บ่แม่นะบ่ได้ตอก
มันมาให้มันแน่นให้มันแน่นมาให้มันออกตอกเลยเด้พอแคนตอกเลย
ตอกบ่ได้
มัดเข้าไปมันจำกับเสา
เออ มัดดันไว้นะบ่ให้มันอะ
อืมก็น้อยก็แล้วแล้วพี่น้องไอ้เนาะอันนี้ มีแต่ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงช่วยกันเฮ็ด
อืม
บ่บนก็เฮ็ดเป็น
อืมข้อยเคยเห็นน้ำลุงหวันนะ
ลุงศูนย์ก็ยังมาเฮ็ดซอย
บ่แบกบ่นะแบกเอาบ่ย่อแบกใส่บ่ารถนะสำเนียง
อืม จะหาลุงชูนนี่แล้วสอย
เอาอันเสาน่ะเราเราลุงศูนย์เราว่าตัดน่ะแม่นบ่
แม่น
อืม เราเป็นคนซอยมา
จะตอกตะปูดันไว้โอเคยันเขาค่ะเอาตะปูดันไว้
ไอ้หลอดเพิ่นสิก้อยปูนทางน่ะ
แล้วพอเพื่อนก็จักไปใส่เนาะ
ไปยืมเลาะสุกหิน
ไปยืมหลอดสุกหินก็ไปยังบ่มาอยู่ <laughs> ทางนี้สิเห็นแล้วก่อนติ
ได้แล้วบ่กำลังถามอยู่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพื่อน
มันไปยืมล่อพี่น้องพวก
ยืมเลาะสุกหิน
กำลังมา อืมบล็อกนี้พอดีเลยบ่จักเนาะหลายเนาะหลายเติบเลยนี่
เป็นว่า
อืม
มันยังหลงแค่ทาสีบ่นี่งามทาสี
เฮ็ดห้องน้ำเอ้าเขาคิดว่าเพิ่นสิอันย่ออันนั้นจะดอกเขาหล่น <laughs> อุตส่าห์สิไปไปไปสุกซอย เอาไปแป้งล่ออยู่บ่
สามเหลี่ยมมันมี
สามเหลี่ยมก็มีแล้วไม่หลดค่ะ
นี่วะ มาดู
สามเหลี่ยมด้วยเออฮะเด้เด้เด้ซื้อมาหมดมันนี่ฮะเล็กศอกเล็กสาก
รักษาอยู่ใช้
บอแล้วอยากได้แต่สามเหลี่ยมโย่
โอ้ยให้ให้สร้างประเทศก่อนลูกแล้วลูกจะเอาอะ
ปะปะปะครับปะ
เออสองคนเน่ะเป็นยอปูนใส่กันอีกได้
อ้าวธรรมดาเลยว่าวอันนั้นเขายังเห็นตอนเมื่อกี้นี่เด้อ
ย่อใหม่ด้วยนะเอาลงเลยก็ย่อไม้เลย
มาทัน
เพิ่นย่อเพิ่นย่อแล้วก่อนเลย ย่อมาทันซ้ำ
ยังได้คลิปช็อตอีก
กำลังว่าสิไปถ่ายปะนางยอปูนกับ
เป็นคุณจ้างอีกได้ พนางเป็นคุณจ้างอีกได้วะเขาจะเอาขืนสดนะ
สอง บ่อยากได้นะคลิปสดนี่อยากได้คลิปเด็ดเป็นอะไร มันบ่มีน็อตนะ
รอมันเก่าอะเนาะ
โอ้อันน็อตมันมันออก
บัดเท
ของตอนแรกมันนี่
บ่ทันได้แล้วเด้ในหัน
ได้บ่บ่ทับก็ได้เอา
เออมัน
ร้องนี่ก็ได้มันมันขาด
มันบ่จักว่า
นางสิกอยปูน
กระมาถูกมันมาแต่ทางได้เบียร์มาผูกอยู่เนาะ
เจ้าเอาน้ำมาหดไหม นี่หิวคุมาหิวน้ำมาหน่อยไหมหิวน้ำมาหด
พอฮะนะ เอามาแต่ใช้เบียร์มาผูก
โพสต์อีวะ
หดหดมันเปียกแล้วดินนี่ใช่
ไปให้ละตีบอก
บ่ได้เราเอามาเองเราบ่มาแต่เฮือนเราติ
บอกคือบ่เห็น
แม่นบ่
สแตงดิ
โอ้ตกเอาอยู่สวนประแต่ง
วิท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 ใส่รถให้มันหดก่อนมันตั้งอะนะมันตั้ง
มันขวดกันไปเนาะ
ชุ่มเออมันบ่มันจะปวดมันละเอียดโพดมันเปียกมันผงมันบ่ละเอียดหดรถ
นี่
เอาบัวมาไหม
บริคือ
แต่งาม
สามสิสูบน้ำปะนาง
อันที่สูบน้ำเพื่อแล้วนี่กล้ามปะนั่งกะขึ้นแล้ว
อืม
ตักน้ำใต้มันผสมไว้
ฝากฝากไว้
บ้านนี้เข้าการหนาๆมันบอกให้มันเที่ยงปวดหนานะ
หดผู้หดแกะไปผู้ว่ามีผงเออไปสิกวาดลงหัน
คือเห็นผ้าแล้วแบบ
ค่ะมันดูแน่นเด้ภาษามัน
อาบน้ำบ่ลุงเสืออาบน้ำบ่
อาบแล้วคันสงกราร
ว้ายลิ้นก่อนเขาก็ได้ตัว
บ่แล้ว
บ่คลำดอกเห็นว่ากัน
ก่อนก็ได้ว่า
พลำกับมันบ่แม่นยามมันหลิด
ค่ะยังบ่ได้เอาลงบ่
มันฮ้อนเด้
ยามมันหลิดโพดยามสงกรารน่ะเออบ่ฮอดมือมันก็บ่ได้นั่นแหละบอก
ใกล้ ใกล้สิฮอดแล้วได้ลุงสูง
ฮะ
ใกล้สิฮอดแล้ว
จักยังยังอีกประมาณ
เออใช่ครับ
จักเดือนวะฮอดบ่
มันฮอดมือมันพู้นแหล้วเฮ้ย
ยังอีก เก้ากว่ามือ
ลิ้นก่อนเพิ่นก็บ่ได้แล้วบอก
อืม ยังนิดเดียว
เฮ็ดเนาะ
ปะบนกับมาซอยเพิ่นพี่น้องหิวน้ำใส่กันไผแต่สูบง่ายอยู่เนาะ
แม่นเอาคืนนี้บ่ดีไซน์
อืม
แคนขี้ขวดเด้
มาเฮ็ดอันนี้ซอยป้านางพี่น้องเนาะเฮ็ดห้องน้ำกำลังสิเทพื้นหั้นแหละซอยกันเนาะเดี๋ยวสิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อป้านางเด้อ
โดยสบายดี
เอา มันมาสูบน้ำพี่น้องอืมป้าบนกะมาสูบน้ำเลยเอาสบายดีเด้อป้าบน
สบายดี
เลย
เร็ว
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็น้องอาตีก็มาแวะหาป้านางพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็กำลังสิเทพื้นเทคานเฮ็ดซอยกันพี่น้องมีลุงซูนแล้วก็มีไอ้หลอดแล้วก็ป้านางเพิ่นนั่นแหละป้าบนเนาะเพิ่นก็เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดหั้นนะไผก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยเอาพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะจากคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี